รายงานมาก็คือที่สระแก้วสองทุ่มค่ะหน่วยกู้ภัยนะคะของมณฑลทหารบกที่สิบเก้าได้รับแจ้งบอกว่ามีน้ำทะลักเข้ามาท่วมภายในตลาดโรงเกลือนะคะปริมาณน้ำชาวบ้านบอกทางทหารบอกว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วผู้สื่อข่าวไปถึงตลาดโรงเกลือก็พบว่าน้ำทะลักเข้ามาอย่างที่ได้รับแจ้งค่ะเป็นบริเวณกว้างด้วยหน่วยกู้ภัยของมณฑลทหารบกที่สิบเก้ายืนดูน้ำทะลักเข้ามาท่วมร้านค้านะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าก็เป็นชาวกัมพูชาก็ปิดร้านล็อกกุญแจค่ะแล้วก็ข้ามกลับฝั่งไปนะคะมีเพียงบางร้านเท่านั้นเองที่ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้พ้นน้ำที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว บางซอย ผู้สื่อข่าวไปสำรวจตรวจสอบบอกว่าน้ำเนี่ยไม่ได้แค่ตาตุ่มนะคะแต่ว่าสูงท่วมหัวเข่าเลยก็มีค่ะอย่างเช่นซอยที่ชื่อว่าซอยสองร้อยห้องตรงนั้นชาวบ้านบอกได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะนี่ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำคืน
พอมาช่วงเช้าครับเจ็ดโมงเช้าผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบอีกรอบจากน้ำที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้กลายสภาพเป็นโคลนแล้วครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าช่วยกันกวาดขี้โคลนออกจากร้านของตัวเองเพื่อจะเปิดร้านขายของกันต่อไปทีนี้มีประเด็นว่าผู้สื่อข่าวไปสังเกตชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่มาเอาของไปออกจากร้านของตัวเองเอาไปทิ้งนะครับเพราะว่าเสื้อผ้านั้นเปียกไปหมดและส่วนหนึ่งก็โดนโคลนด้วยผู้สื่อข่าวไปถามว่าต้องทิ้งเลยเหรอเอาไปซักแล้วกลับมาขายใหม่ได้ไหมแม่ค้าบอกว่าขายไม่ได้ถ้าเปียกแล้วก็สภาพเป็นแบบนี้ต้องทิ้งอย่างเดียว ผู้สื่อข่าวก็ไปสำรวจบอกว่าต้นตอที่ทำให้น้ำท่วมตลาดโรงเกลือซ้ำซากเนี่ยเป็นเพราะขยะนะครับไปอุดตันตามท่อน้ำสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งผู้สื่อข่าวบอกว่าชาวบ้านกระซิบมาบอกว่านายทุนเนี่ยทุบคลองสาธารณะถมคลองเอาปูนมาโบกทับอีกทำให้ไม่มีทางน้ำไหลไปยังคลองพรหมโหดทำให้น้ำจากตลาดอินโดจีนก็ไหลทะลักลงสู่ตลาดโรงเกลือเพราะตัวของโรงเกลือเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำ
อืม
ก็รับน้ำมาเต็มๆเจออย่างนี้ตลอดเลยทีนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ไหวตัวไม่ทันไม่ได้ยกไว้ที่สูงเนี่ยก็โดนน้ำท่วมกลายสภาพเป็นแบบนี้เช้านี้ก็กำลังคลี่คลายสถานการณ์กันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยบรรยากาศล่าสุดเช้าวันนี้เลยนะคะเก็บเสื้อผ้าทิ้งอย่างที่คุณภาสิทธิ์บอก
อืม
ก็อาจจะมองว่าเอาไปซักก็คงจะไม่สวยงามขายไม่ได้ราคาเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ต้องทิ้งเลย